สวัสดีครับ ช่อง Agri-X นะครับ พามาชมบอนสีแรร์ไอเทมตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวที่ ผมต้องบอกว่า ผมมาโชคดีตอนหลังนะครับ เนื่องจากว่า เดิมทีเนี่ยตัวเทพอักษราเนี่ยนะครับ ผมซื้อต้นแรกในชีวิตเนี่ย จนแล้วจนเล่านะครับ ก็ไม่ด่างนะครับ เป็นไม้รุ่นด่าง คือเขียวสนิทเลยนะครับ แล้วก็ไปซื้ออีกต้นหนึ่งมานะครับ ตอนซื้อเนี่ยมันก็ด่างนิดๆ แต่พอโตมามันก็หลุดด่างไปนะครับ ก็เลยมาได้ต้นนี้นะครับ จาก พี่ที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ คงจะเห็นว่า ผมเจอหลอกมาเยอะนะ ก็แทนที่จะขายบอนปกติให้นะครับ ก็เลย ขาย ต้นนี้มาในแบบที่เรียกว่า เหมือน โยนเงินให้มาเลยแหละ เพราะว่า มันพร้อมผ่านะครับ เนี่ยแล้วก็ ผมไม่บอกราคาแล้วกันครับ คือ ราคาถูกอะครับ ไม่รู้ว่า ตอนนั้นอารมณ์ดีอะไรขึ้นมานะครับ ก็เลย ขายต้นนี้มาให้ผมนะครับ เป็นเทพอักษราที่ด่างสวยมากนะครับ เนี่ย แล้วก็พร้อมผ่าเลยทีเดียวแหละ เดี๋ยว พอดีว่าผมเพิ่งได้เขามาสัก2สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวขอให้เขาตั้งตัวได้อีกสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะผ่าแล้ว เทพอักษราเนี่ยเป็นบอนกาบที่โตเร็วนะครับ โตเร็วมากด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านเป็นสายลุ้นด่างลุ้นอะไรเนี่ย ท่านซื้อต้นที่ ลุ้นมาครับ ไม่นานเหมือนตัวอื่นนะ ท่านจะรู้เลยว่ามันจะด่างไม่ด่างนะ เพราะว่าเขาโตเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดต้นไหนที่ด่างเนี่ย ก็จะ มีลวดลายที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านจะเห็นว่าจะมือใหม่มือเก่าเนี่ย ตัวเทพอักษราเนี่ยยังเป็นไม้ที่ น่าสะสมนะครับ แล้วก็หลายๆท่านสะสมกัน เนื่องจากว่า ถ้าเกิดเขาด่าง ลายขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไม้ที่สวยครับ แล้วก็ โตเร็วนะครับ ค่อนข้างโตเร็วเลย เป็นบอนกาบที่โตเร็วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เทพอักษรานะครับ ไม้แรร์ไอเทมอีกตัวหนึ่งขอบคุณครับ